แล้วก็ เอามือถือเข้ามาล้อมนะครับแล้วก็ลองโทรเข้านะครับว่าเอ๊ะ ถ้ามีสัญญาณแบบนี้ ไฟจะติดไหมนะครับ ซึ่งปรากฏว่า มันไม่แรงพอที่จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับไม่แรงพอนะครับ เขาใช้โทรศัพท์ ตั้งหลายตัวเนาะ ที่ตามที่เป็นการทดลองนะครับว่า ไฟมันจะติดไหมนะครับ ก็ เขาใช้โทรศัพท์อยู่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก20ตัวนะครับ ถามว่าไฟติดไหมติดนะครับ มันติด ที่เขาเอาน้ำมันใส่ในชามไว้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ ถ้าหากว่าเราใช้อยู่เครื่องเดียวมันอาจจะคงไม่ถึงขนาดที่จะทำให้อะไรให้ไฟติดได้นะครับแต่ว่าปั๊มน้ำมันเขาก็ต้องป้องกันนะครับเนาะ ป้องกันไว้จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาถ้าเราใช้โทรศัพท์เราอาจจะทำหล่นลงพื้นแล้วมันก็ กระแทกพื้นแล้วอาจจะก่อให้เกิดประกายไฟมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเครื่องเดียวเนี่ยการใช้โทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะไม่ทำให้เกิด ไฟไหม้ได้นะครับหรือว่าเวลาเราใช้โทรศัพท์แล้วเรานั่งอยู่ในรถนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ในเรื่องของเวลาเราคุยโทรศัพท์แล้วเรานั่งในรถ เราจะ นั่งโยกไปโยกมานะครับแล้วเสื้อเราไปถูกับเบาะ ข้างหลัง เบาะนั่งนะครับ แล้วมันเกิดกระแสไฟฟ้าสถิตนะครับพอเวลาเราเอามือไปจับที่เป็นโครงสร้างของตัวรถที่เป็นเหล็กนะครับ เวลาเติมน้ำมันเนี่ยไอของน้ำมันมันลอยขึ้นมานะครับ แล้วมันเกิดกระแสไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้นะครับ เนาะไอ้นี่ก็คือเขาก็เลยต้องห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในปั๊มน้ำมัน นะครับ ส่วนเรื่องของอันตรายเรื่องของคลื่นระหว่างใช้โทรศัพท์มือถือปกติกับ ใช้ไลน์โทร เขาก็มีการทดสอบเนาะในเรื่องของ สัญญาณ ว่าอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับมันอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพเรานะครับ ปรากฏว่าการใช้ไลน์โทร คลื่น นะครับคลื่นสัญญาณเนี่ยจะแรงกว่า การใช้โทรศัพท์ โทรปกตินะครับ เนี่ยเขาก็เลย มองว่าการใช้ไลน์โทรเนี่ย ถ้าไม่จำเป็น ก็ไม่ควรใช้ ไลน์เพราะว่าคลื่นมันแรงกว่านะครับแล้วก็ หูฟังแบบบลูทูธ ก็ เขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้เขาให้ใช้พวก small talk เนาะพวกไอ้ที่มีสาย นะครับ เขาต้องการให้ใช้แบบมีสายนะครับแต่ว่าณปัจจุบันถ้าเราขึ้นรถ นะครับเราขึ้นรถก็ สะดวกสบายขึ้นเนาะนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันจะเชื่อมกับรถซึ่งเราก็จะอยู่ห่าง นะครับหูเราไม่ได้ชิดกับตัวอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าเสียงมันเข้าลำโพงเวลาเราพูดเนี่ย เราพูดในรถ ความไวของไมโครโฟนที่รถก็โอเคนะครับ นี่ก็จะช่วย support ในเรื่องของตัวคลื่น พวก รังสีตัวคลื่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อ save ตัวเรานะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของที่มันไม่ได้เป็นไอออนนะครับส่วนที่เป็นไอออนก็พวกรังสีเอ็กซเรย์ นะครับรังสีเอ็กซเรย์ต่างๆที่เราต้อง ในแต่ละปีเราก็จะต้องเอ็กซเรย์เนาะนะครับในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับมันก็พอเพียงเนาะนะครับก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อาจบางทีเราอาจจะรับเพิ่มจาก เช่นสมมุติว่าเราเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆนะครับต้องจำเป็นต้องไปเอ็กซเรย์เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอาจจะทำงานที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับ อาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับอยู่ในวิสัยที่ได้รับ ตัว รังสีเนี่ยนะครับซึ่งในการเอ็กซเรย์แต่ละครั้งเนี่ย มันไม่มากพอที่จะทำให้ มีปัญหากับตัวของสุขภาพเรานะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ เรื่องของรังสีนะครับนะ คร่าวๆนะครับเนาะ มาดูนะครับในเรื่องของตัวของความถี่ นะครับความถี่ของรังสีนะครับว่าเอ๊ะแต่ละคลื่นนี้มีความถี่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้นะครับว่ายิ่งถ้าเป็นพวก อินฟราเรดพวกไมโครเวฟคลื่นวิทยุอะไรต่างๆที่เราใช้กันอยู่นะครับอย่างคลื่นวิทยุก็คือพวกคลื่นโทรศัพท์อะไรต่างๆซึ่ง ตัวความถี่มันไม่มากพอที่จะทำให้เกิดอันตรายกับตัวเรานะครับ เนาะจะไม่มีอันตรายกับตัวเรามากนะครับแต่ว่าถ้าพวกนี้นะครับ พวกนี้จะมีความถี่ มากขึ้นนะครับพอมีความถี่มากขึ้นเนี่ย พวกนี้จะทำอันตรายต่อตัวเรานะครับเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของคลื่นนะครับลักษณะของคลื่นนะครับความยาวคลื่นต่างๆว่าเอ๊ะในความยาวความถี่ของคลื่นเนี่ยอันไหนที่มันทำอันตรายให้กับตัวเราเองได้นะครับเนาะนะครับ อันนี้คุณสมบัติทางรังสีนะครับก็คือมันไม่มีสี นะครับไม่มีกลิ่นนะครับ แต่ว่าสามารถถ่ายเทพลังงานนะครับแล้วก็สามารถทะลุทะลวง นะครับสามารถที่จะ สลายตัวตามกาลเวลา นะแต่ว่าการสลายตัวตามกาลเวลามันใช้เวลา นะมันจะมีเวลาของมันนะครับ เราจะเคยได้ยินเนาะตอนเราเรียนนะครับในเรื่องของ ค่าครึ่งชีวิตนะครับอันนั้นก็คือเรื่องของการสลายตัวของรังสีนะครับแต่ละชนิดเนาะนะครับว่าแต่ละชนิดมีอายุ นะครับแล้วก็เรื่องของระยะเวลาในการสลายตัวนะครับ มาถึงพอดีนะครับ มาถึงพอดีนะครับในเรื่องของค่าครึ่งชีวิตที่ว่านะครับเนาะนะครับมันก็จะมีการแบ่งนะครับจากที่มันเป็น100นะครับ100มันก็จะพอถึงช่วงเวลาหนึ่งมันก็จะลดลงเหลือประมาณ 50% นะครับพอจาก 50% ปุ๊บมันก็จะลดลงไปนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ 25% ก็จะลดไปจน ถึงการเวลาช่วงหนึ่งมันก็จะ สลายตัวไปนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น คือพวกนี้มันแล้วแต่ชนิดของรังสีนะครับเนาะแล้วแต่ชนิดของรังสีในเรื่องของ ค่าครึ่งชีวิตต่างๆเหล่านี้นะครับในการสลายตัวของรังสีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานประกอบกิจการเราใช้รังสีประเภทไหนนะครับ และจะมีค่าครึ่งชีวิตเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะ เรื่องของ หน่วยวัดทางรังสีนะครับหน่วยวัดทางรังสีเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับถ้าเป็นค่าเดิมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของหน่วยวัดเดิมเนี่ยจะเป็นคูลี่นะครับ พอเป็นหน่วยวัดใหม่เนี่ยนะครับเขาก็จะเรียกเป็น แบคเคอเรลนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ หน่วยวัดนะครับหน่วยวัดทางรังสีกัมมันตภาพรังสีนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือเป็นค่าใหม่ที่เขา กำหนดขึ้นนะครับค่าใหม่ที่กำหนดขึ้นนะครับ อย่างรังสีที่ดูดกลืนนะครับที่ดูดกลืนเนี่ยนะครับก็ ค่าเดิมจะเป็นเรดเนาะค่าใหม่จะเป็นเกรนะครับแล้วก็รังสีสมมูลนะครับค่าเดิมเนี่ยเขาจะเป็นเรมนะครับค่าใหม่จะเป็นซีเวิร์ตนะครับเนาะ ก็จะเรียกเป็นค่าเป็นหน่วยวัดนะครับทางรังสีนะครับเนาะ ก็ในส่วนของ กัมมันตรังสีนะครับในเรื่องของ การที่เรา รับรังสีนะครับ รับรังสี ที่ เดี๋ยวโทษนะครับขอตั้งเวลานิดนึง เวลาคุยแล้วผมคุยเพลินนะครับ เดี๋ยวต้องตั้งก่อน นะก็จะเป็นเรื่องของ กัมมันตรังสีนะครับเรื่องของ แหล่งกำเนิดนะครับเป็นตัวแหล่งกำเนิดเนาะนะครับหน่วยวัดที่ออกมาก็อย่างที่ เราทราบกันอันแรกนะครับว่าจะเป็นแบคเคอเรลนะครับหรือว่าเป็นคูลี่นะครับเนาะ นะครับถ้าเป็น ตัว อะไรรังสีนะครับตัวรังสีเนาะนะครับแต่นี้ถ้าเป็นหนึ่งหน่วยเนี่ยนะครับหนึ่ง ซีเซียมเนาะนะครับ ก็ หนึ่งคูลี่เนี่ยนะครับ หนึ่งคูลี่เนี่ยหนึ่งคูลี่เนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ 3.7 นะครับคูณ10ยก กำลัง10ของ แบคเคอเรลนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นถ้าเทียบนะครับเนาะวิธีการคิดหาค่าของค่า กัมมันตรังสีนะครับจากตัวแหล่งตัวต้นกำเนิดเข้าสู่ ที่มันจะ ออกมา กระทบกับตัวเรานะครับก็จะคิดเรื่องของตัว มันจะมีเรื่องของ ระยะทางนะครับ เรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของ กำบังนะครับ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเนาะ ซึ่งมันอาจจะ กระทบกับตัวเราเข้าจริงๆเนี่ยอาจจะน้อยนะครับ แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า วิธีการป้องกันหรือว่าวิธีการที่จะไม่ให้รังสีกระทบกับตัวเราเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของเทคนิคทางด้านการทำงานด้านรังสีนะครับวิธีการนะครับแล้วก็เรื่องของปริมาณ รังสีที่ดูดกลืนนะครับก็คือ ปริมาณรังสีที่ เป็นพลังงานนะครับหรือว่าวัตถุกลางนะครับที่เข้า ที่ดูด กลืนไว้นะครับเมื่อได้รับรังสีนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้ว เขาก็จะใช้ในเรื่องของอะไรครับเรื่องพวกนี้เนาะ จะมีเอามาใช้ในส่วนของถ้าหากว่าเป็นของ อะไร การรักษาก็จะเป็นการที่ อะไร จะไม่ใช่การรักษาสิการตรวจสอบนะครับการตรวจสอบ เรื่องของตัวของเราของตัวเรานะครับเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆเราก็จะมีในเรื่องของเวลา ถ้าจะเอ็กซเรย์หรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับกับตัวร่างกายเราแล้วเราต้อง คุณหมอเนี่ยต้องการทราบ ว่าเราป่วยเป็นอะไรยังไงต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของ การ ดูดกลืนของตัวรังสีเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นตัวช่วยในเรื่องของ การทราบอาการนะครับการต้องการทราบอาการในเรื่องของการ เจ็บป่วยหรือการเรื่องของสุขภาพเรานะครับก็มันก็จะมีประโยชน์นะครับ มันก็จะมีประโยชน์อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการรักษาร่างกายนะครับ การดูแลเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของการได้รับรังสีแต่ละชนิดเนี่ยนะครับ คือแต่ละคนเนาะสุขภาพแต่ละคนแล้วก็อวัยวะแต่ละส่วนเนี่ย มันจะแตกต่างกันออกไปในการรับ ในเรื่องของตัวรังสีนะครับ นะมันจะมีการรับรังสีเนี่ย นะครับ ทางคุณหมอทางเจ้าหน้าที่รังสีต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะทราบนะครับ เวลาเราจะไปเอ็กซเรย์หรือว่าจะไปทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทราบว่าอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยรับรังสีได้เท่าไหร่ และถ้ารับเข้าไปมากมันจะเกิดอันตรายต่ออวัยวะนั้นๆ หรือไม่เนี่ยนะครับเขาก็จะวิเคราะห์ซึ่งบางทีเราเอ๊ะทำไมเราเจ็บป่วยเราไปพบแพทย์นะครับ เว้ยทำไมเราอยากจะเอ็กซเรย์ทำไมแพทย์ถึงไม่อยากจะเอ็กซเรย์ให้เรานะครับเพราะว่า คุณหมอท่านก็จะดูเรื่องของประวัติเนาะนะครับว่าเราได้รับรังสีมาอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับยิ่งถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่รังสีด้วยเนี่ยนะครับ คุณหมอก็ต้องยิ่งระมัดระวังในเรื่องของการจะให้รังสีกับเรานะครับเนาะอันนี้ก็คือในเรื่องของความแตกต่างเรื่องของ อวัยวะต่างๆที่ได้รับเรื่องของตัวรังสีเข้าไปนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของรังสีนะครับที่อย่างที่บอกนะครับว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยนะครับได้รับรังสีเข้าไปเท่าไหร่แล้วมันจะเกิดอันตรายนะครับเราสามารถ รับรังสีได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ ตัวของ อย่างสมมติภาพนี้นะครับ หลอดลมนะครับ 0.04 นะครับแล้วก็ ปอดนะครับปอดก็คือ 0.12 นะครับซึ่งแต่ละอวัยวะเนี่ยรับรังสีได้ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกกันนะครับว่า ตัวของ คุณหมอนะครับท่านก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราเนี่ยเรารับรังสีได้เท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะอย่างคนที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รังสีนะครับ ก็จะต้องมีการตรวจ นะครับมีการตรวจเลือดนะครับตรวจทางห้องแลบเนี่ยนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อคุณหมอจะได้ดูในเรื่องของค่าของเลือดนะครับแล้วก็ สามารถที่จะแยกออกมานะครับในเรื่องของ ตัวของตัวเราเนี่ยนะครับอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับเราได้รับไปเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราได้รับมากเนี่ยคุณหมอจะสั่งให้เราหยุดนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับ พักผ่อนสักอย่างน้อยสักปีหนึ่งเว้นช่วง1ปีนะครับแล้วก็ เข้าไปตรวจซ้ำนะครับแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาใหม่นะครับเนาะค่อยกลับเข้ามาใหม่นะครับ เวลาถ้าเรายังจะต้องการทำงานเกี่ยวกับรังสีอีกนะครับเนาะ อันนี้ก็คือในเรื่องของ รังสีที่เป็นรังสีสมบูรณ์นะครับในเรื่องของหน่วยวัดนะครับเป็นหน่วยวัดทาง ชีววิทยานะครับหน่วยวัดทางชีววิทยา นะครับโดยอาศัย ค่าของรังสี ที่ดูดกลืนนะครับมาเอามาเป็นตัวเฉลี่ยในเรื่องของเนื้อเยื่อแล้วก็ร่วมกับตัวอวัยวะ ของร่างกายนะครับว่าในการ ทำงานแต่ละครั้งนะครับว่า เรา ควรได้รับไม่ต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับเนาะอันนี้ก็คือในส่วนของ ตัวรังสีนะครับอย่างเอ็กซเรย์นะครับก็คือ1นะครับแกมมา นะครับก็คือ1นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น1เนาะนะครับ อัลฟาได้20เนาะนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวของ รังสีสมบูรณ์นะครับแล้วก็ที่อยู่ใน ธรรมชาตินะครับ ที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยเราก็จะได้รับอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับ จากแสงแดดนะครับจากแสงแดดจาก พื้นดินพื้นน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราได้รับทุกวันอยู่แล้วนะครับรังสีนะครับเนาะอันนี้ก็คือมาจากธรรมชาตินะครับ รังสีที่ ในอากาศ นะครับ รังสีที่อยู่ในอากาศก็คือรังสี ก๊าซ เรดอนนะครับ พวกนี้ก็ จะมีรังสีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นรังสีที่อยู่ในอาหารนะครับรังสีที่อยู่ในอาหาร รังสี จากร่างกายมนุษย์นะครับ ตัวของเราเองก็ยังมีรังสีนะครับ เนาะแม้แต่ตัวเราเองก็ยังมีรังสีเนาะนะครับ เพราะว่าตัวเราก็คือ รังสีเกิดจากอะไรครับเราบริโภค นะครับอาหารที่มี รังสี ที่อยู่ในตัวของอาหารนะครับเข้าไปเราตัวเรามันก็ไปทำปฏิกิริยาต่างทางเคมีอะไรต่างๆนะครับก็ เข้าไปอยู่ในร่างกายเราร่างกายเราก็จะมีเรื่องของรังสี อยู่นะครับ รวมถึงเราอาจจะได้รับรังสีแต่ละปีนะครับหรือว่าแต่ละครั้งที่เวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับมันก็จะผสมปนเปกันอยู่ในร่างกายเรานะครับ รังสี เกิดจากสิ่งก่อสร้างนะครับรังสีที่เกิดจากสิ่งก่อสร้างก็คือพวกหินพวกปูนไอ้พวกดินที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ เนาะมันก็จะมี รังสีที่อยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วก็รังสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับจากกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าทางการแพทย์ทางอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่องของนิวเคลียร์ต่างๆนะฮะแล้วก็ เรื่องของรังสี ที่เกิดจาก ดินนะครับรังสีที่เกิดจากดินนะครับนะ เกิดมาพร้อมโลกเนาะรังสีต่างๆเหล่านี้นะครับมันมากับโลกอยู่แล้วนะครับนะอยู่ในดินนะครับ แล้วก็ พวก รังสี นะครับ ที่อยู่ในอากาศเนี่ยนะครับเขาออกมาเป็นคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าอยู่ในอากาศนะครับตามธรรมชาติเลย 40% นะครับ อยู่กับดินเนี่ย 30% นะครับแล้วก็ โดยที่เราเอ็กซเรย์จากแพทย์เนี่ยนะครับ จากการแพทย์เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 15% นะครับจากอาหารประมาณ 10% นะครับ จากอวกาศ 5% แล้วก็อื่นๆ อีก 1% นะครับ อันนี้ก็คือ จำนวน ปริมาณ รังสีต่างๆนะครับที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ เนาะ นะครับ รังสี ตามธรรมชาติเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยตามธรรมชาติเนี่ย เราได้รับต่อคนต่อปีนะครับ อันนี้เฉลี่ย ทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ ก็ จะเป็นเรื่องของ ภาพรวมนะครับ ก็คือของ อันนี้ถ้าเป็นของบราซิลเนาะบราซิลเขาจะเป็นภาพรวมของเขาต่อปีเนี่ยนะครับก็คือประมาณสัก10นะครับค่าเฉลี่ย นะครับ เรื่องของถ้าเป็นค่าเฉลี่ยของคนทั่วโลกจะอยู่ที่ 2.4 เนาะนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยของลูกเรือ นะครับ ลูกเรือ ของพวก สายการบินนะครับ ซึ่งจะอยู่ในอากาศในอากาศซะส่วนใหญ่เนาะนะครับเดินทางด้วยเครื่องบินอะไรต่างๆเขาเดินทางบ่อยเนาะนะครับตั้งแต่ อะไรแบบบินแบบสะสมประมาณ800ชั่วโมงขึ้นนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก5นะครับ 5% เนาะนะครับแล้วเรื่องของ การเดินทางของคนนะครับการเดินทางของคนเนี่ยด้วยเครื่องบินนะครับ เขา จากฮ่องกงนะครับ ไปทวีปอเมริกาเหนือนะครับ เขาก็บอกว่าอันเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.08 นะครับ หน่วยวัดเนี่ยก็คือมิลลิ ซีเวิร์ตนะครับเป็นหน่วยวัดเป็นมิลลิซีเวิร์ตนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของรังสีที่ มีอยู่ในชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอนะครับ แล้วก็ที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยนะครับก็คือทางการแพทย์การอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ จากทางอุตสาหกรรม นะครับ เนาะมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็จะประมาณ20เนาะนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่เวลาเราไปรักษานะครับเราไปรักษาTC สแกนเนี่ยนะครับ เข้าอุโมงค์ไปเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ 6.9 มิลลิซีเวิร์ตนะครับเนาะ นะครับ รังสีที่ อะไรอะเดียประชาชนทั่วไปเนาะ ถือว่าเป็นประชาชนทั่วไปดีกว่านะครับเป็นประชาชนทั่วไปต่างๆที่ ค่าของรังสีที่อยู่กับตัวเนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องของภาพรวมต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ1มิลลิซีเวิร์ตนะครับเนาะ อันนี้ก็คือในเรื่องของ ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ เรื่องของ อะไรอะเวลาเรา ไปเอ็กซเรย์ นะครับเอ็กซเรย์ ช่องท้อง นะครับเอ็กซเรย์ช่องท้องนะครับก็ จะอยู่ที่ 0.6 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น อะไรอะ ค่าเฉลี่ยในเรื่องของ เรา